ห้องเรียนครวิฝึกอ่านคําฝากกดติดตามด้วยนะคะฝึกอ่านสระอีกออีกีขออีขีขออีขีชอ 이지 너 이리 더 이디 더이티너 이니 버 이비 버. E. P. Paw E. P. Pa, e. P. E. Pa, e Ma E. Me. yo E. Ye. รออีรีวออีวีสออีสีอออีอี